สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งข่าวดีนะคะ นับว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ฝึกงานแล้วมีรายได้ ฝึกงานแล้วอนาคตสดใสนะคะ กรมการจัดหางานออกมาประกาศรับสมัคร คัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิค คนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านองค์กร IM Japan ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เพศชายค่ะสำหรับ IM Japan นะคะ เป็นองค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติของประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยเรียกย่อๆว่า IM ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาได้ลงนามบันทึกความเข้าใจในการดำเนินการจัดส่งผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทย ไปฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปทำงานที่สถานประกอบการของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ โดยเขามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสถานประกอบการ และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์รวมถึงการสนับสนุน ให้เกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยี และแลกเปลี่ยนทางเทคนิคให้กับผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยค่ะ ซึ่งลักษณะงานหรือตำแหน่งงานนะคะ จะเป็นผู้ฝึกงานปฏิบัติงานทางด้านเทคนิคค่ะ ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและการก่อสร้าง อย่างเช่น การหล่อกลึงโลหะ การปั๊มขึ้นรูปโลหะ งานเชื่อม งานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ งานบำรุงรักษาเครื่องจักรงานพ่นสี งานหล่อพลาสติก งานซ่อมบำรุงรถยนต์ งานแปรรูปอาหารค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ต้องเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ และต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.หก หรือ ปวช ปวส ไม่จำกัดสาขาวิชาค่ะ และจะต้องเป็นผู้ที่มีความสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักได้สัดส่วนกับส่วนสูง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ และต้องพ้นภาระการรับราชการทหารตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารแล้วค่ะ อีกข้อหนึ่งก็สำคัญนะคะ ไม่มีรอยสักบนร่างกายทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือมีความผิดปกติทางร่างกายค่ะ และไม่มีความประพฤติเสียหาย และไม่มีรายงานประวัติอาชญากรรมค่ะ คุณสมบัติข้อถัดไปนะคะ ไม่เป็นผู้ที่เคยฝึกงานทางเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่น หรือเคยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นแบบมีทักษะค่ะ และไม่เป็นผู้ที่เคยทำงานในประเทศญี่ปุ่น ภายหลังจากสำเร็จการฝึกอบรมหรือสำเร็จการศึกษาในประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้ที่มีสายตาปกติค่ะ และไม่เป็นโรคต้องห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่น ตามที่กระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการประเทศญี่ปุ่นกำหนด และไม่เป็นโรคที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน หรือโรคติดต่อตามกฎหมาย ที่การดูแลทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อและการป้องกันโรคติดเชื้อประเทศญี่ปุ่น เช่น โรคไวรัสตับอักเสบบี ซิฟิลิส วัณโรค โรคเอดส์ เป็นต้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากที่องค์กร IM Japan สนับสนุนระหว่างการฝึกอบรมในประเทศไทย และระหว่างการฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณสมบัติข้อถัดไปนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและถูกตัดสิน หรือออกจากการฝึกอบรมก่อนเดินทางไปฝึกงานทางเทคนิคในประเทศญี่ปุ่น สาเหตุเนื่องจากมีปัญหาด้านความประพฤติ ไม่เป็นผู้ที่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักอาศัยโดยผิดกฎหมายหรือเป็นผู้ต้องห้ามในการเข้าประเทศญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆค่ะ และสำหรับค่าตอบแทนที่จะได้รับนะคะ องค์กร IM ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาจะจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับให้ค่ะ องค์กร IM ญี่ปุ่นกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติงานทางเทคนิคสูงสุด สาม ปี หรือ สามสิบหก เดือนนะคะ โดยผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค จะต้องปฏิบัติงานทางเทคนิคกับสถานประกอบการที่องค์กร IM ประเทศญี่ปุ่นจัดให้เท่านั้น โดยได้รับค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าจ้างตามเงื่อนไขตามกฎหมายของประเทศญี่ปุ่น คือสำหรับเดือนแรกนะคะ ผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคแต่ละคนจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ แปดหมื่น เยน และองค์กร IM ญี่ปุ่นจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าที่พัก ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ ยกเว้นค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายส่วนตัวของผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค จะต้องรับผิดชอบเองค่ะ ส่วนเดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหก หรือจนถึงฝึกเสร็จนะคะ การฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคจะอยู่ภายใต้สัญญาจ้างตามกฎหมายแรงงานของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ระหว่างผู้ฝึกปฏิบัติทางเทคนิคกับสถานประกอบการ ได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนดค่ะ ผู้ที่ฝึกงานทางเทคนิคสำเร็จการฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นนะคะ พอครบ สาม ปีค่ะ จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค และจะได้รับเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน หกแสน เยนค่ะ เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางกลับประเทศไทย สำหรับค่าใช้จ่ายที่ผู้ฝึกงานจะต้องรับผิดชอบเองนะคะ ก็ได้แก่ค่าโดยสารในระหว่างฝึกอบรมก่อนเดินทางในประเทศไทยค่ะ ค่าตรวจสุขภาพก่อนเข้ารับการฝึกอบรม และก่อนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น ค่าจัดทำหนังสือเดินทาง ค่าวีซ่า ค่าธรรมเนียมการขอสำเนาขอข้อมูลข่าวสาร ของราชการในการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมค่ะ ค่าภาษีตามที่กฎหมายของประเทศญี่ปุ่น เงินสมทบประกันสังคมและประกันการว่างงาน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวและค่าอาหารระหว่างเดือนแรกในประเทศญี่ปุ่น ค่าที่พัก ค่าอาหาร และสาธารณูปโภคต่างๆ ระหว่างฝึกงานทางเทคนิคค่ะ และทาง IM ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาจะรับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้ฝึกปฏิบัติงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ สำหรับค่าตอบแทนนะคะ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ให้ลูกให้หลานหรือจะสมัครด้วยตัวเองสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามประกาศนะคะ สามารถที่จะเข้าไปสมัครที่เว็บไซต์นะคะ ลงทะเบียนระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเราจะไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ แต่ผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคจะต้องรับผิดชอบค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ และค่าประกันสังคม รวมทั้งค่าภาษีตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ เอกสารและหลักฐานที่ใช้ในการสมัครนะคะ ก็จะเป็นรูปถ่ายหน้าตรงค่ะ ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด สอง นิ้วถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือนค่ะ ก็คือเป็นประเภทไฟล์ เจ พี จี ความละเอียด หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิกะไบต์นะคะ สอง บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุค่ะ ต้องชัดเจนและระบุวันเดือนปีเกิดให้ครบถ้วน หลักฐานการทางการศึกษา การพ้นทหารนะคะ สดแปด สดสี่สิบสาม อะไรพวกนี้นะคะ หนังสือสำคัญประจำตัวแสดงวิทยาฐานะนะคะ เป็นประเภทไฟล์ เจ พี จี เหมือนกันนะคะ ความละเอียดเท่ากันก็คือ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิกะไบต์ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ใบรับรองแพทย์ค่ะ ที่แสดงว่าเรามีสุขภาพแข็งแรง มีสายตาปกตินะคะ ซึ่งเอกสารทุกอย่างนะคะ เราจะต้องสแกนเป็นไฟล์เข้าไปนะคะ ในการสมัครค่ะ และเราจะต้องรับผิดชอบนะคะว่าเราเป็นผู้สมัครที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ประกาศค่ะ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ นอกจากฝึกงานแล้วนะคะ ยังได้ค่าตอบแทนนะคะ และยังได้ประสบการณ์จากการทำงานในบริษัทต่างประเทศ ที่เป็นประเทศที่มีการพัฒนานะคะ และมีระบบอุตสาหกรรมที่มั่นคงนะคะ ก็ถ้าสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ